พรพระเจ้าหูทิพย์เจอตำนานลูกนายฮ้อยคู่ต่อไป
หาบอลโลกหาบอลโลก สวดสวดพี่น้อง คะแนน เป็นเอกฉันท์5-0 เสียง ผลปรากฏว่า ฝ่ายแดงเป็นผู้ได้รับชัยชนะเอากล่องเสียมาหลายแต่ โอ้ย คุณอภิวัสตา คู่ต่อไปนะครับ น้องอีบ้าพนะ